สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ อยู่คอกงัวน้องเต็มคือเก่าครับ มื้อนี้มีมาฝากหลายชุดนำกันครับพี่น้องครับ จักชุดครับน้องเต็ม หลายบ่
สามชุดค่ะ
สามชุดเด้อพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวงามตัวแรกครับ เป็นงัวแม่สาวท้องแรกเด้อ ท้อง 5-6 เดือนแล้วครับ สมกับพ่อพริกแดงครับ บ่าวตึงตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ ความสูงเท่าใดครับ คือใหญ่แท้นี่
สูง 150 ค่ะ
สูง 150 เด้อ สาวท้องแรก ประกันท้องครับ โตนี้ครับ ใหญ่ๆ หนาๆ จังซี่ น้องเต็มเปิดไว้เท่าใดครับ
32,000 ค่ะ
32,000 โอ้ย สำหรับผู้ใดมักงัวท้องไซส์ใหญ่ครับพี่น้องครับ อ่างลางเลยครับพี่น้องครับ อ่างลางเลย สาวท้องแรกอย่างดี พุ้นน่ะ เล็บงามเด้อ เล็บงามครับ เชื่องดี ฮู้ดีอยู่ดอกครับ งัวใหญ่ๆ จังซี่นี่ สุดยอดครับ เบิ่งครับหน้าตาครับ หน้าตา ฮู้อยู่เด้อครับ ฮู้อยู่ นี่ครับ สาวท้องแรกครับ กับพ่อพริกแดงครับ เท่าใดก็น้องเต็มราคา
32,000 ค่ะ
32,000 ครับพี่น้องครับ นี่สนใจโทรมาครับ หาน้องเต็มได้เด้อ 32,000 งัวประกันท้องครับพี่น้องครับ ไซส์ใหญ่ๆ 5-6 เดือนแล้ว ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อย นี่ประกันท้องเลย เพศดำครับ กกหางใหญ่ดีครับ กกหางใหญ่ดีครับ เบิ่งครับ ปูน กว้างหางครับ นมงามครับ มีติ่งหน่อยนึงครับ บ่ใช่ปัญหาครับ นี่เบิ่งครับ ใผสนใจโทรหาน้องเต็ม เล็บงามครับ เล็บหลังงาม เล็บหลังงาม บือลึงงานดี หัวนมเรียวๆ ครับ เล็บหน้าก็งาม 32,000 นี่คืองัวท้อง งัวประกันท้องครับ ลูกพริกแดงเด้อ นี่สมกับพ่อพริกแดงครับ สมกับพ่อพริกแดงครับ เบิ่งครับ 5-6 เดือนครับ สุดยอดอีหลีครับตัวนี้ครับ จมูกสีดำครับ บ่ฉีกบ่แหว่งครับ จับได้บายได้ลูบได้ครับ นี่เบิ่งครับ หูเพียงปากพอดีครับ บ่ถึงปากปานใดครับตัวนี้ครับ 32,000 นี่คืองวดตัวแรก ส่งฟรี 150 บ่น้องเต็ม
แม่นค่ะ ส่งฟรี
ส่งฟรี 150 โล ประกันท้องอีกต่างหาก 32,000 นี่คืองวดตัวแรก สนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งามๆ ครับ สดๆ เลย ไผมักงัวไซส์ใหญ่ๆ สูง 150 พุ้นเด้ตัวนี้ บ่ธรรมดาครับ นี่แดดออกมาแล้วแจ่มขนาด ไป ตัวต่อไปน้องเต็ม ปล่อยเลย ชุดแรกปล่อยเลย ไปอีหล่าไป เดี๋ยวเบิ่งชุดต่อไปครับ เป็นงัวแม่ลูก เป็นงัวแม่ลูก ลูกแดงแดงครับ นี่ ลูกแดงแดง ตัวนี้แม่สาวบ่ครับ แม่สาวเนาะ เอาแม่สาวดีกว่า เอาแม่สาวก่อน เปิดเท่าใดครับแม่สาวนี่ เท่าใดครับ 16,500 ครับ แม่สาวเด้อ คันเอาเพิ่นก็สิใส่เมาให้ก็ได้ครับ หรือสิคล้องคอให้ก็ได้ครับนี่ 16,500 ตอนนี้บ่ทันได้ใส่เมาให้เพิ่นครับ แต่ว่าหนาแท้เด้ครับ หนาแท้เด้ สูงนี่ประมาณบ่ทันพอ 130 ดอกพี่น้อง แต่ว่าโดนไปอาจสิถึงอยู่
ค่ะ 130 นี่แหละค่ะ
16,500 เด้อตัวนี้ครับ นี่ให้เพิ่นไปซะก่อน เดี๋ยวจั่งเบิ่งอีกครับ มาเบิ่งแม่ลูกกันก่อนครับ
อันนั้นเท่าไหร่
อ้าว นี่คืองัวแม่ลูกครับ เป็นงัวงามเด้อ เป็นงัวงาม งัวลูกแรก นี่ ลูกสีบ่มีตัวทอ โคมนี่น้องเต็มเปิดไว้เท่าใดน้องเต็ม
เปิดไว้ 32,000 ค่ะ
32,000 นี่ ไผบ่ทันเคยเห็นครับ โคมนี่งัวงามเด้อ 32,000 ครับ งัวลูกแรก เล็บงามหมด เล็บงาม นมกะสี่เต้า หนาครับ ได้ความหนา ทั้งหนาทั้งสดครับ ทั้งหนาทั้งสด เดี๋ยวน้องเต็มไปไล่ลูกเพิ่นมาให้เบิ่งครับ 32,000 ครับ แม่ลูก ลูกนี่สุดยอดแล้วล่ะลูกนี่ ปูนแดงเข้มขนาด อันนี้งัวกระเป๋าเพิ่นครับ งัวกระเป๋า งัวกระเป๋า นี่ลูกเพิ่นครับ มาแล้วลูกเพิ่นครับ 32,000 ครับ ชุดนี้ครับ งัวนั่นเป็นตาเลี้ยงแฮงครับ พี่น้องครับ ชุดนี้เป็นตาเลี้ยงแฮง นี่ละ นี่ละ หยุด หยุด นี่ละ นี่ละ 32,000 ครับ นี่เด้อครับ ลูกเพิ่นครับ ลูกประมาณ 4 เดือนได้ แม่บ่ทัน แม่สมแล้วเด้น้องเต็มเนาะ
แม่ผสมแล้วค่ะ
แม่สมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปรุ่นท้องครับ รุ่นท้องเด้อ 32,000 หนาดี อ่างดี สูงเพิ่นเท่าใดครับ ความสูง
ความสูง 140 บวกค่ะ
140 บวก นี่ ท่านี่ละเด็ดเลยพี่น้อง 32,000 แม่สมเรียบร้อย นี่เอาไปรุ่นเอา สมได้เดือนแล้วล่ะครับ พี่น้องครับ เดือนแล้ว นี่ลูกเข้มๆ เลยครับ สุดยอดเลยลูก นี่ เบิ่งครับ แดงอีหลี 32,000 โคมแม่ลูกเด้อนี่ นี่ท่านี่สุดยอดเลยครับ 32,000 ครับ ชุดนี้งัวลูกแรกอีกต่างหาก แม่ก็สมแล้ว ได้ประมาณเดือนแล้ว แข้งขาประกันให้คือเก่าครับ บ่มีปัญหาครับ นมก็ดีอยู่ ตัวนี้นมสี่เต้าอยู่ดีอยู่ เล็บก็งามอยู่ครับ พี่น้องครับ เล็บงามอยู่ หนาดี อ่างดี ส่งฟรี150โลคือเก่าครับ นี่หูครับหูหูหูดีเชื่องดี 32,000ครับชุดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่สาวอีกก่อน ควายเปิดจะบ่ครับควาย ควายดอนหรือว่าควายเผือกครับพี่น้องครับมาเบิ่งครับ ผู้ใดต้องการควาย กันหาซาลี่บ่เพิ่นว่า
ต้นเขียนครั่บลูกแก้วฟ้ากับลูก
นี
ไอ้
ผู้แม่บ่ครับหรือ
แก้วฟ้าทั้งสองอ่ะ
ผู้สองครับพี่น้องผู้สองตัว เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
26,500ครับ
ยกชุดเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
26,500ยกชุดเด้อพี่น้องเด้อ ควายบ่ทันพ่อปีหรือว่าพ่อล่ะครับ
บ่ฮอครับ
บ่ทันพ่อปีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแก้วฟ้าอย่างดี ตัว
ลูกสยาม
นี้สิใหญ่กว่าครับสิใหญ่กว่าตัวนี้ 26,500
สูสีกันครับ
ควายถือกันดีครับชุดนี้ 26,500นี่ เขาแก้วเลยนี่เบิ่งครับ เรียบงามแท้เด้
โอ้โหเมืองเพชร
26,500ครับ ยกชุดเด้อชุดนี้ครับควายผูมาทั้งสองตัว เผือกครับควายเผือกควายเผือก
บ่มีด่างเลยครับ
ควายเผือกควายดอน ดอนหมดเด้อครับชูคู่นี้ดอนหมดเลย 26,500หูหูครับหูหูหูแห้งคือกันดียกชุดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เมืองเพชรโอ้เมืองเพชร
มีสายเลือดทุกตัว สองตัวนี้มีสายเลือดทุกตัวเลยนี่เบิ่งครับ หน่วยการดีขนาด 26,500ครับยกชุด สนใจโทรมาอุ้ยกกหาง กกหางโพดแห้งครับคุณนะ โพดแห้งเลยกกหาง นี่ มีอีกบ่น้องเต็มตัวนั้นบ่ แม่สาวเพิ่นน่ะบ่
แม่นค่ะ
แม่สาวครับ
ปล่อยไปเลย
ชุดสุดท้ายเดี๋ยวเบิ่งแม่สาวอีกรอบครับพี่น้องครับ 16,500แม่สาว มัน บ่ทันได้ใส่เมาให้เพิ่นครับ ตอนนี้ปล่อยเพิ่นอิสระซะก่อน เดี๋ยวย่างคายให้พี่น้องเบิ่งเลย ปล่อยอิสระเลย 16,500ได้จักเดือนน้องเต็ม
ว่าประมาณ8 เดือนนะคะ
8 เดือนเด้อพี่น้อง เป็นลูกพ่อใดครับขึ้นนาแท้ นี่
พ่อบ้ามันค่ะ
สม บามันเด้อพี่น้อง 16,500แบบหนาครับ หนาแห้งเด้อแม่เพิ่นใหญ่แห้งครับตัวนี้แม่เพิ่นใหญ่แห้ง นี่ขั้นเอาเลยเดี๋ยวเพิ่นกะสิใส่เมาให้พี่น้องเด้อ นี่ใส่เมาให้พี่น้องจังสิจูงได้ หรือใครอยากสนเข้าก็บอกเพิ่นครับโทรหาน้องเต็มได้เดี๋ยวจัดการให้ 16,500แบบหนาครับ นี่ว่า8 เดือน 8 เดือน 9 เดือนว่าไป สนใจก็โทรหาน้องเต็มบ้านยางเครือครับพิกัดบ้านยางเครือ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญคือเก่าครับมื้อนี้มีมาเปิด 3-4 ชุดนำกันครับควายนำ ควายหูหูครับหูหูเลย หูหูเลยเผือกๆเลย เผือกนี่26ครับเผือก26รับประกันทกถอนทุกตัวครับ15มื้อส่งกัน150กิโล รายละเอียดก็โทรหาน้องเต็มอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีหลายชุดนำกัน มีแต่ตัวเด็ดๆสนใจโทรมาครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวตึ๋งปทุมราชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแฮงคือเก่า สวัสดีครับ